กินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกินได้ครับ
เป็นโง่ขอน้ำดีกว่า มันขมไม่เลิกเลยอะ
อันนี้ผมกินก่อน ยอดมันกินได้
เคี้ยวจริงหรือเปล่า
เคี้ยวเคี้ยวครับ อันนี้เคี้ยวจริง ตัวออกมาแล้ว
อุ้ย เฮีย เฮ้ย เฮ้ยกูกลัว
น้อง
ฟังมึงเหยียบอันไหนไปวะตะกี้
ก็เดินมาเลย
เดินอันไหนมึงเดินอันไหน
เดินมาเหอะตรงๆอ่ะ
กูบอกคอนเทนต์เดินป่าเดินป่าแล้วมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
เฮียจริงเหรอ
เออ
ฟังคอนเทนต์เดินห้าง ไอ้เฮียลำบากว่ะไอ้ฟางมึงถ่ายทำไม
นี่เดินไม่ได้จริงหรือเอาภาพเนี่ย
เดินไม่ได้จริงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีนะเมื่อก่อนแบบเป็นนักเดินป่าคือวันเนี้ยผมอะ นัดพี่โจโฉทุกคนอาจจะรู้จักแล้วแหละเขาแบบเป็นสไตล์แบบนักเดินป่าแบบ ผมให้อันดับหนึ่งของประเทศเลยตอนเนี้ยเขากล้าจับหมดเลยซึ่งเหมือนผมเลยผมก็กล้าจับหมดทุกอย่าง
เฮ้ยอย่าหนีไปดูใกล้ๆไปนะ
โอ้ยดูตีนมึงดิ
แล้วมึงวิ่งทำไมอ่ะ
ตัวเบลเลอร์เลยเฮียไม่รู้งูหรือเปล่า ถ้าไปเห็นคลิปเก่าๆผมอ่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากูขึ้นไปยัดยัดจับหมดจับหมดวันนี้แบบผมได้มาเจอตัวจริงกับเขาแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปเข้าไปดูในป่าว่าตอนนี้แบบมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแบบไปลุ้นเอา
ไปครับ
นี่ครับพี่โจโฉ
พร้อมลุย
โดด
อุ้ยดูเขาพร้อมมากดูชุดเขาดิ
สวัสดีครับ
ไปครับ
เออ
อุ้ย
ไอ้แม็กได้เปล่าได้เปล่าจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่ได้เตรียมรองเท้า
ใช่ครับ
ผ้าใบหรืออะไรมาเลยใช่ไหมครับ น่าจะลำบากนิดนึง
ได้ครับไม่เป็นไรครับ เหนื่อยละ
จบคลิป
จบคลิปครับผม
<laughs>
เปลี่ยนกางเกงก่อนได้ป่าวะเป็นกางเกง
อะไร
มีแบบเป็นผ้าผ้าบางๆอ่ะ
ก็ได้อยู่นะ
เดี๋ยวผมเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึง พี่อนุรักษ์ผมเปิดด้านหลังหน่อยนะครับ
<laughs> ต้องรอไปเปลี่ยนกางเกงก่อนนะครับ เพราะว่าเดินป่าถ้าใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยมันอาจจะมีพวกแมลงหรือว่าสัตว์มีพิษ
ยาวกว่าเมื่อกี้นิดเดียว <laughs> ยาวกว่าเมื่อกี้นิดเดียวเอง
ไอ้เหี้ย พร้อมนอนมั้ง
ไปพร้อมแล้วครับพี่โจโฉ
อ่าเราดูผ่านๆเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ หรือว่าเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆมา รู้สึกว่ามีอะไร น่าสนใจบ้างไหม
ไม่มีเลยครับผมเห็นแต่รูรูรู
ผมบอกเลยว่ามีมีสัตว์อยู่ตัวหนึ่ง
อันตรายไหมครับผมจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ
อ่าอันตรายครับเป็นสัตว์มีพิษด้วยแต่ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกันนะ
ได้ครับ
สังเกตตรงนี้เห็นไหม
โอ้โหมองไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ตัวแมงมุมจะอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือธรรมชาติเลย เขาจะสร้างดิน
ครับ
ผสมกับใยของเขา
ครับ
เพื่ออำพรางศัตรูหรือว่า อ่าเหยื่อของเขาที่แบบว่าเดินผ่านไปมาอะไรแบบนี้ คือตัวนี้เนี่ยจริงๆก็เป็นสัตว์ที่เราสามารถจับไปกินได้
อืม
ก็คือตัวบึ้งนั่นแหละจริงๆมันมีเยอะมากครับแค่เราไม่สังเกตแค่นั้นเอง
กินด้วยกันย่างอย่างนี้เหรอครับ
อ่าใช่เนื้อของเขาเนี่ยมีโปรตีนสูงยิ่งกว่าเนื้อวัวอีกนะเวลาเราเข้าไปในป่าแล้วหาอาหารกินไม่ได้สามารถกินเป็นอาหารได้
อ๋อครับ
โอเคผมว่าเราไปต่อกันดีกว่าอันนี้แค่แบบอ่ายังติดกับหมู่บ้านอยู่ยังไม่ได้เข้าไปลึกมาก
ได้ครับ ตะกี้ถ้าพี่เขาไม่ห้ามจะจับกินสดๆแล้วนะ
เอาดิเอาดิ
โปรตีนเยอะ
อ่า
ลองดิ
อ่า
โปรตีนเยอะ
จริงๆแถวนี้มีเยอะมากครับแล้วก็มันไม่ได้มีเจ้าตัวที่เมื่อกี้เราเห็นอย่างเดียวแต่มันจะมีมันจะมีเป็นพวกทารันทูล่าหรือว่าตัวบึ้งนั่นแหละ
ตื่นเต้น ครับ ทารันทูล่าแมงมุมไอ้
ใช่ครับ แมงมุมขนาดใหญ่
ที่ อ๋อผมมีคลิปของพี่ในล่าสุดแล้วที่ว่า
อ่าตัวสีส้มๆอ่าครับ
ไปเปิด ตากล้องเกือบวิ่งหนีเลยผมเห็นเลย
<laughs> อันนั้นจริงๆถ้าเราเจอก็ควรที่จะวิ่งหนีครับถ้าเราไม่ได้รู้จากพฤติกรรมของเขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากเลยที่จะโดนเขากัด
อ๋อ มีพิษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีพิษด้วยครับ
ไอ้พวกสัตว์ที่พี่กล้าจับทุกอย่างนี่คือคือตั้งแต่เด็กเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กเหรอครับ
เอ่อไม่ครับเพิ่งจะมาจับแบบจริงจังก็ตอน อยู่มหาลัยแล้วครับคือด้วยความที่เรากลัวสัตว์พวกนี้มากก็เลย ศึกษาพอเราศึกษาเรารู้จากพฤติกรรมเขาแล้วเรารู้จักตัวเขาในระดับหนึ่งแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนจากความกลัว
อืม
เป็นความชอบเพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่สามารถทำอะไรเราได้เรารู้จากพฤติกรรมของมันแล้วระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืม อ๋อ เหมือนเป็นตัวมีพิษแล้วก็จับถ้าเราไม่ได้จับแรงจับอะไรมันก็ไม่ได้ทำร้ายเราอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ ใช่ครับอันนี้ รู้จักไหมครับผมเด็ดให้ชิมก่อน
กินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับกินได้ครับสีสันน่ากิน เคี้ยวเลยฮะ <laughs> ผมหยอกเล่นนะครับมันก็คือมะแว้งนะครับมะแว้งมันมันเป็นยาสมุนไพร
อ๋อครับ
อ่าแต่มันจะขมมาก
มากมากผมไม่ ไม่เคยกินอะไรขมขนาดนี้มาก่อน
<laughs>
อู้มันขมแบบ
คล้ายๆอ่าบอระเพ็ดเลยจะช่วยแก้ไอช่วยอะไรได้ด้วยถือถือว่ากินยาสมุนไพรครับ
ผมหยอกเล่น
อ๋อครับ
โอเค
ตะกี้ไม่ได้แก้ไอนะผมไอเลยอย่างเงี้ยอุ้ยขมแบบโอ้โห
ต่อ
แก้แห้งได้เลยอ่ะ
คือฝนตกแบบนี้เนี่ยพวกสัตว์หรือพวกอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ จะซ่อนตัวกันหมดเลยจริงๆมันต้องเป็นช่วงแดดออกๆอะไรแบบนี้
อ๋อ
มันก็จะมีพวกแมลงพวกผีเสื้อหรืออะไรแบบนี้ออกมาแต่ถ้าสมมุติว่าฝนตกแบบนี้จะไม่มีอะไรออกมาเลย
ต้องเรียนรู้เยอะมากเลยเนี่ยกับการเข้าป่า
อันดับแรกคือการแต่งตัวของมึงอะต้องเรียนรู้ก่อน
ก็นี่ก็โอเคพี่เจ้าโฉก็บอกโอเคเดินได้ skill สูงเลยได้
<laughs> นี้ อันนี้คือ
ถ้าผมเดาก็คือเสาวรสใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องนะครับมันคือเสาวรสแต่ อันนี้ น่าจะร่วงลงมาแบบยังไม่สุกอ่ะมันยังเขียวๆอยู่นะฮะมันกินไม่ได้
อ๋อครับ เป็นโง่ขอน้ำดีกว่า มันขมไม่เลิกเลยอะขมมาก
<laughs>
ประทานโทษครับพี่คือสมมติว่าถ้าสมมติว่าคนกลัวคนกลัวผีเสื้อต้องแก้ยังไงครับพี่
เอาจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยทุกคนมักจะมีสัตว์ที่ตัวเองกลัวอยู่แล้วถ้าเราอยากจะเลิกกลัวสัตว์ชนิดไหนผมบอกเลยว่าวิธีเดียวที่ดีมากที่สุดก็คือเราต้องเลี้ยงสัตว์ชนิดนั้นครับ
อ๋อ
ทำความรู้จักกับสัตว์ชนิดนั้นเลยเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่กลัวงูมาก
ครับ
แล้วบอกเลยว่าเพื่อนชวนเลี้ยงงูไม่เอาด้วยเลยคือแบบไม่กล้าที่จะเลี้ยงแต่เพื่อนมันก็เลี้ยงเรื่อยๆเราก็ไปอยู่กับเพื่อนตลอดเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยมันเริ่มชินแล้วเว้ย
มันดูพฤติกรรมมันอะไรใช่ไหมครับ
อ่าใช่ ใช่เราเริ่มรู้จักมันแล้วก็เห็นเพื่อนจับเล่นตลอดเราก็รู้สึกเออลองจับดูบ้างคือเราก็ไม่ได้กล้าแบบจับยกขึ้นมาหรอกแต่หมายถึงว่าให้อ่าให้เพื่อนให้เพื่อนจับไว้แล้วเราลองลูบๆดู
อ่า รูปรูป อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
สุดท้ายก็คือเราก็กล้าจับแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงเองเลยอะไรแบบนี้ก็คือเราอยากจะเลิกกลัวสัตว์ชนิดไหนเนี่ยเราต้องลองเลี้ยงเลยครับการเลี้ยงสัตว์หรือว่าการเลี้ยงอะไรพวกนี้มันจะเกิดความผูกพันระหว่างตัวเรากับสัตว์ตัวนั้น
อืม ครับ อ่าใช่ครับ
คือเราต้องศึกษาแล้วก็ลองเลี้ยงดูนะครับ
คือเพื่อนผมอะกลัวผีเสื้อมากๆล่าสุดนี่ผีเสื้อบินมาโยนกล้องเลยนะครับวิ่งเลยครับ
อา
ถ้ากลัวเมียไหมมึงกลัวเมียปะ
อ่ะก็กลัวแต่ก็ต้องนี่ไงเขาสอนแล้วไงก็ต้องเรียนรู้
<laughs> กลัวเมียก็ต้องเลี้ยงเมีย
เฮ้ยก็จริงเลี้ยงไม่เงียบพอเลี้ยงไม่เงียบเลย
<laughs>
คือสัตว์สัตว์อะไรสำหรับพี่ที่จับยากที่สุดอ่ะ
จับยากที่สุดคือตะขาบครับ
อ๋อ
ตะขาบเป็นสัตว์มีพิษที่ขี้ระแวงมากคือมันไม่มีคำว่าเชื่องสำหรับตะขาบครับเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ขี้สงสัยมากเวลาเราจับขึ้นมือปุ๊บเนี่ยมันจะลอง
มันลองเงียบเปล่า
อ่าใช่ลองแง้บๆดูคือลองจับไปเรื่อยๆครับ
แต่ผมเห็น ผมเห็นพี่ให้ตะขาบเลื้อยขึ้นมือได้เลยครับ
ก็ก็บอกเลยครับว่าไม่แนะนำครับเพราะว่าผมเจ็บตัวมาเยอะมากกับการที่เอาตะขาบขึ้นมืออันนี้จริงๆคือต้นพลับพลาเป็นผลไม้ที่กินได้แต่มันยังไม่สุก
อ๋อ เอาอีกแล้วลูกกลมๆอีกแล้วกลัวว่ะ
<laughs> นี่เรามาเจอ
อุ้ย อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
กิ้งกือกระสุนพระอินทร์นะครับอันนี้คือกิ้งกือชนิดหนึ่งแต่มันจะตัวสั้นมากแล้วเวลาที่เราไปสัมผัสโดนตัวปุ๊บมันจะม้วนเป็นลูกบอลเลยมันจะไม่เหมือนกับกิ้งกือทั่วไปเดี๋ยวเราลองนะ
ครับ
ปึ๊บนี่ครับมันจะม้วนเป็นลูกบอลเลย
อุ้ย โอ้
อันนี้คือวิธีการป้องกันตัวของเขา
อ๋อแต่เปลือกเขาแข็ง
ใช่ครับเปลือกเขาเขาแข็งมาก
ไม่กลัวแต่ถ้ามันงาบปุ๊บโยนเลยนะ
<laughs> ถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็คลายตัว
ทานได้ไหมสมมติถ้าเราไม่มีอะไรกินอ่ะกินได้ไห่ม
อา ก็ไม่แนะนำครับก็คือพวกกิ้งกือเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วแล้วบางชนิดเนี่ยมันก็มีสารไซยาไนด์ในตัวด้วยก็คือเรากินไปแล้วก็เป็นพิษกับตัวเรา
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้คือต้นหนามไข่ปูนะครับมันเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งของประเทศไทยแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ออกผลนะครับ
ผลมันกลมๆเหรอครับ
ใช่ครับผมผลมันจะเป็นผลสีแดงๆกลมๆเป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง อันนี้ผมกินก่อน ยอดมันกินได้
เคี้ยวจริงหรือเปล่า
เคี้ยวเคี้ยวครับ อันนี้เคี้ยวจริง แต่รสชาติมันก็ไม่ได้ดีมากหรอก แต่อันนี้หมายถึงว่ากรณีที่ เราหลงเข้าไปอยู่ในป่าเราสามารถกินได้ใช่ครับ
อืมอันนี้กินง่าย
แล้วก็บางคนเขาก็ชอบเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกกินอะไรแบบนี้ด้วย
มีน้ำเปรี้ยวๆ เฮ้ยอร่อยอันนี้คือต้นอะไรนะครับพี่โจ
อ่า หนามไข่ปูครับ
อร่อย
ต้นมันจะเป็นหนามๆหน่อย
มันมันแหละมีน้ำ
แล้วก็อันนี้เลย ว่านหลังจืด ก็เป็นต้นพืชที่ใช้ถอนพิษ เวลาเราเข้าไปอยู่ในป่าแล้วเราเผลอกินอะไรที่เป็นพิษเข้าไป
ครับ
กินแมลงหรือกินอะไรที่แบบมันอาจจะซ่อนตัวอยู่ในพืชที่เรากินเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่า
เราสามารถนำเถาพวกเนี้ยใบพวกมันเด็ดออกมาตำคั้นน้ำแล้วก็ดื่มไปเพื่อที่จะสวนพิษ หรือว่ากำจัดพิษในร่างกาย
อืม
แต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะครับ คือถ้าเรากินพร่ำเพรื่อเนี่ย มันไม่ขับแค่พิษ แต่มันจะขับพวกวิตามินหรืออะไรที่
อ่า
คือมันจะขับทุกอย่าง ก็คือพวกวิตามินอะไรพวกนี้ก็จะโดนขับออกมาด้วย
แล้วเราจะสังเกตได้ไงพี่
อันไหนกินได้กินไม่ได้เดี๋ยว
มันก็จะเป็นปล้องๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใบก็จะเป็นคู่ๆแบบนี้
ไอ้แบบนี้คือกินได้มีประโยชน์
อ่าใช่แต่แต่มันจะมีพืชที่คล้ายๆกันด้วยก็คือ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็ต้องศึกษานิดนึง นี่ครับ
ตาดีมากอะพี่โจโฉตาดีมากผมยังไม่เห็นเลย
ต้นนี้คือมีมีผลเห็นไหม
โอ้ยแดงๆอ่านี่เหมือนลูกเบอร์รี่เลยโอ้ยขอบคุณครับ
อ่า ครับ
โอ้ยแต่ดูน่ากินสีสันดูน่ากินเลย นี่น่าจะเปรี้ยวๆหวานๆมั้งนะ
อ่า อ่าใช่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีใช่ครับ
ขม
รสชาติเป็นไงบ้าง
เปรี้ยวๆอร่อยอืมอร่อย
แต่นี่คือ
ต้องชิม
อ่ามันโดนฝนมันก็เลยไม่ค่อยหวานครับ ถ้าจะให้หวานเนี่ยต้องแบบแดดแดดจ้าๆมันจะกักตุนน้ำตาลได้เยอะกว่า
ผลไม้ป่าอร่อยนะเนี่ยยกเว้นไอ้ลูกเม็ดแรกอะ
<laughs>
สับขาหลอกด้วยนะเขาเอาใส่ปากแล้วไม่เคี้ยวด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นผลไม้ป่าเหมือนกัน
หนีรับนั่ง
จริงๆมันขึ้นเยอะครับ แต่อันนี้มันตกไปหมดแล้ว เหลืออยู่ผลเดียวเดี๋ยวผมจะลองให้ชิม
ได้ครับนี่คือลูกอะไรนะครับ
ไอ้ผลเนี้ย อ่า อันนี้เป็นพวกผลกระทือครับ
เฮ้ยเหมือน
อันนี้อร่อยมาก
จริงเหรอครับ
จริงฮะ
มีเม็ดมีอยู่ไม่กี่เม็ดด้วยใครจะกินเสียสละให้ได้นะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมกินก่อน เดี๋ยวกลัวไม่กล้ากินตาม
ผมกลัวไปหมดแล้วครับตอนเนี้ย
อืม
เฮ้ยอร่อยมันหวานหวานหอมหอมเลย
แต่นี้คือมันไม่ฉ่ำแล้วมันแห้งมาก จริงๆถ้าเรามาเจอตอนที่แบบว่ามันยังแบบเป็นพวงๆแบบสุกกำลังดีโอ้อันนั้นจะหวานมากอร่อยมาก
อืมอร่อยหวาน
ได้
โอ
อื้
ยแอ่งน้ำที่เราบอกเราต้องเดินเข้าไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเราเจอแอ่งน้ำที่เดินไม่ได้
ม เราก็ต้อง
ไหว้ยกยกมือไหว้แล้วก็ขอกลับแล้วครับ
กลับไป
อดเดินครับผมอดเดินเข้าไปแต่ว่าเหมือนพี่เขาสั่ง
ผมคิดว่าเราน่าจะเดินเข้าไปก็ได้ หรือว่าเราจะ ลุยไปก็ได้
ให้ตากล้องไป
มัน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 ไม่ได้ท่วม
ไม่ได้ท่วมลึกครับ น่าจะแค่เขา
เข่า เข่า ลึกนะเข่าอ่ะนี่เข่าเลยนะ
เอางี้ให้มึงเดินลงมาดูครึ่งหนึ่งทางก่อน
อ่ะ
แล้วทีมเขาตามไป
มาฝากโทรศัพท์เลยงั้นอ่ะ ลงไปปุ๊บคอ
เดี๋ยวนะครับเราลองมาฝั่งนี้เผื่อเราจะอ้อมได้
วิธีสังเกตคือ สังเกตคนที่
เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรเกาะวะ
ไม่มี
มีนี่ไงเกาะกูตะเกียนี่จริงๆเอาได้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 เขาบอกว่ามีทางเดินอยู่
แม็กอยากได้ภาพตรงเนี้ย
ฮะ
ไม่แบบทีมเดินข้างบนแล้วมึงเดินข้างล่างได้ปะ
เพื่อเพื่อ
เผื่อได้ช็อตเด็ดตกน้ำ
อุ้ย อุ้ยผมกลัวครับข้างล่างมันมีมีอะไรบ้างครับพี่โจโฉ
ไม่มีหรอก
ไม่น่ามีอะไรครับมีลูกออส
ลูกออสอุ้ยกลัวผมกลัวลูกออส ผมกลัวกบ ไปเราเดินกันต่อดีกว่าอย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลย
นี่ไงแม็กไปตรงนี้ดิ
เสียเวลาเชื่อไม่ได้อะไรหรอกภาพที่เห็นคือกูตกน้ำอะไรครับพี่โจโฉ
กาแฟครับ
เฮ้ยเขาเด็ดอะไรให้กาแฟเม็ดกาแฟเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
เอาฝ่ายพัด
ลองกินดูอมอมเม็ดอมเม็ดอมเฉพาะเม็ด
มันมีน้ำอะไรไม่รู้แบบ
น้ำกาแฟไง
เมล็ดกาแฟมันก็จะขมอยู่ละ
มันคือเม็ด ยุงยุงยุง
โวยวายชิบหาย
นี่เหรอครับ
โอ้โหเละเละไม่ คงไม่มีโอกาสได้กินแล้วนะฮะ
เหมือนพี่โจโฉจะเจออะไรบางอย่างแล้ว
ผมมี ครับ ผมให้ทายก่อนว่ามันคือเถาอะไรดีกว่า
คล้ายๆตำลึงครับอุ้ย
อ่าใช่ครับมันคือแตงนะครับแตงผีหรือว่าแตงปีศาจนั่นแหละอ่ามันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่มันจะดูน่าเกลียดน่ากลัวนิดนึงอ่านี่เห็นไหมมันจะเป็น
มาดูดิ
อุ้ยสวย
หนามหนาม
ครับคมด้วยคมด้วย
ใช่ วิธีการกินก็ไม่ยากเลยครับ
ครับ จริงเหรอคือผมเป็นคนไม่กินแตงรสชาติมันเหมือนแตงเลยไหมครับไอตุลามากินแล้วกัน กูไม่กินแตงไอ้บัง
ไปก่อนมันไม่ใช่แตงกวา
อ่า
แตงกวากูเห็นเม็ดด้านในแล้วแตงกวา
เคี้ยวดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือแตง <coughs> หรือมันคือรสชาติเหมือนแตงไทยอะไรอย่างนี้เลยแต่ถ้ามีน้ำพริกน่าจะอร่อย
รสชาติมันก็จะเหมือนกับพวกแตงกวาเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงถ้ายิ่งแก่รสก็จะยิ่งเปรี้ยว
นี่กินแทนน้ำได้เลยนะครับผมกัดไปตะกี้น้ำเยอะมาก
ใช่ครับ ก็คือมันจะมีน้ำในตัวของมันอยู่แล้ว
อืม
ผลว่า
โอเคไปต่อกันดีกว่า
เป็นไรไหม
พี่บอกว่าอยากกินอะไรไหมผมมีอะไรให้ชิม แล้วเขาก็เดินไปละ
เป็นไงดูน่ากินไหม
นี่คืออะไรครับ
เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะฮะรสชาติมันก็จะไม่ค่อยหวานอะเป็นช่วงหน้าฝน
เป็นยังไง ต้องเอาเปลือกออกครับ
กินกินส่วนเปลือกเลยฮะเคี้ยวเลย
นี่เหรอครับ
ใช่ครับ เป็นไงบ้าง <laughs> รอบสอง
ผมฝาดครบ
มันคือมะระครับ
มาละ
มันคือมะระแต่เป็นมะระขี้นก คือมันจะมีขนาดเล็กมากกลัวรอบนี้กลัวไม่เชื่อไงก็เลยกินแบบเนียนๆให้ดูก่อนเลย
อร่อยเฮ้ยอร่อยจริงหวานเจี๊ยบ
เก็บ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 อาการ
หวานเจี๊ยบเลย หวานจริงหวานจริงทุกคน
รอบสองรอบสองพอละพอละวันนี้สองรอบพอละ
ไม่เชื่อครับ
แม็ก เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นใครเห็นเอาไปเลยใครเห็นเอาก่อนเลย
ตัวนี้ครับก็คือแมงมุมใยทอง เนี่ยเดี๋ยวผมลองเทียบกับขนาดมือ
ได้ โอเคพี่
และไอเหมือนแมงแมงมุมหยักใยตรงที่อยู่บนเพดานบ้านคนนี่คือมันมันกัดไหมฮะ
ก็ถ้าเราไปจับก็มีโอกาสที่ ที่จะถูกกัดอยู่แล้วครับแต่แมงมุมเนี่ยจริงๆอ่ะแมงมุมบนโลกเนี่ยมีพิษทั้งหมดเลย
อืม ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกชนิดเนี่ยมันจะสามารถกัดทะลุผิวหนังคนเราได้
อืม
นี่นี่นะฮะอันนี้เป็นรูของตัวทารันทูล่า
อ๋อนั่นเป็นท่อไปเลย
ใช่ครับ เห็นไหมครับ ตัวออกมาแล้ว
อุ้ย เฮีย ไม่รู้นั่นไง
อันนี้คือพฤติกรรมของเขาที่เขากำลังขู่เรานะ ว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะอะไรเงี้ยเห็นเขี้ยวไหมครับ
เห็นครับอู้เขี้ยวใหญ่มากอุ้ย
อันนี้ก็คือยังเป็นไซส์เล็กๆอยู่นะยังไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่นะครับ
อ๋อนี่คือเขากึบกึบนี่คือเขากัดใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้คือเขาขู่เราเขาตะปบเราแต่อันนี้คือมันเป็นไม้ไงถ้าเป็นมือก็เรียบร้อยครับไม่ต้องสืบ โอเค
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้เขาจะสะบัดใส่อ่ะ
วิธีการต้อนสัตว์พวกนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ควรที่จะเอามือไปจับเขาโดยตรงนะฮะก็คือ
ครับอ๋อก็เหมือนเอาไปลอง
ใช่ให้เขาไต่ขึ้นมาบนมือเราเองเขาจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นพิษเป็นภัยกับตัวเขาเขาจะไม่ทำร้ายเรานะฮะ
ลองเอามือไปต่อพี่โจโฉ
โอ
ต่อ้ได้
ไม่ก็อยู่เฉยๆแบบพี่เขาอะ
เดี๋ยว
เราต้องรู้จักพฤติกรรมนะครับก็ถึงจะทำแบบนี้ได้ก็แนะนำท่านผู้ชมก็อย่าทำตามแล้วกัน
เห็นไหมเขาแนะนำอยู่
ต่อได้ป่ะคุณพี่
ได้ครับ
ไม่ไม่ดีครับ
เนี่ย
นะ
เฮ้ยกูกลัว
น้อง
ไม่เอาผมลองอยากลองโดนกัดได้ไหมครับ
ก็ได้ครับได้เลยครับถ้าอยากโดนกัดก็
วางบนมือได้ไหมแม็กวาง
ไม่เอาไม่ผมไม่อยากโดนกัดผมล้อเล่น
วางบนมือถ่ายปก
ไม่เอา
ลอง จริงอันนี้เดี๋ยวผมรับประกัน
นิ่งๆนิ่ง
ผมกลัว
ว่าว่าว่าเจ็บ
ๆพี่ครับ
<laughs> ไม่ไม่ครับ
พี่ก็
ไม่
ไม่
เฟซอยู่
เอา
ไม่ต้องกลัวครับนี่
นิ่งๆนิ่ง
อ่ะผมขออย่างเดียวอย่าตื่นตระหนกอย่าไปจับอย่าไปอะไรให้ยืนนิ่งๆเดี๋ยวผมจัดการให้เอง
โอ้โห ผมขอตั้งสมาธิแป๊บนึงครับ
<laughs> อ่าได้ครับได้เลย
เนี่ยมันตัวใหญ่มาก
ๆเหมือนตอนพึ่งอ่ะพี่ก็ยืนนิ่งๆได้
มึงมันน่ากลัวมากตัวมึงดูก่อนตัวเท่าแขนน่ะถ้ามันเงียบผมนี่
อ่าปวดครับปวดไปแค่สองวันครับ
มันมันมีโอกาสเงียบไหมครับถ้าผมยืนเฉย
<laughs> อ่าถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะโอกาสที่จะโดนเงี้ยน่ะน้อยมากครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเผื่อไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อว่ามัน
เหงื่อกูตกหมดแล้ว
ทุกคนที่มากับผมเนี่ยผมได้ลองให้เขาจับดูเนี่ยยังไม่ยังไม่มีใครโดนกัดครับแต่ถ้าจะเป็นคนแรกนี่ก็
ครับ อ้าว ได้ครับผมนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
แค่นี้ครับ อย่าอย่าตกใจก็แค่ปล่อยไว้เฉยๆถ้าสมมุติว่ามันจะเดินไปทางนู้นให้เอามืออีกข้างนึงมาลองให้มันเดินโอเคเดี๋ยวผมจะลองต้อนให้มันเดินอ่าแค่นี้เองนี่เห็นไหมครับ
เฮ้ย
โอ้ เอาเอาไปเลยเอาไปเลยพี่พอแล้วพอแล้วพี่โจโฉเอาไปเลยเท้ามันคม
นี่นะ
เราต้อง
อ่า
นิดๆนะครับ
ต้องปล่อยคืนที่รูปะ
เท้า
เท้ามันมีความคมนะ
ใช่ใช่เท้ามันก็จะเป็นเหมือนกับอ่าพวกด้วงครับที่มันจะเป็นแหลมตะขอแหลมๆอยู่สองอัน
อ๋อ
เพื่อไว้สำหรับยึดเกาะอะไรแบบนี้อ่าไม่ต้องกลัวครับนี่
เฮ้ย
จริงๆมันเป็นสัตว์ที่น่ารักครับเพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถูกปลูกฝังให้กลัวพวกมันว่าพวกมันเป็นสัตว์มีพิษนะอย่าไป
อ่า
มันตัวใหญ่มาก
อะไรแบบนี้
เหมือนพี่โจโฉพูดเลยว่าสมมติว่าถ้าเรากลัวให้เราลองตอนแรกตะกี้ผมกลัวมากผมไม่ได้
ใช่ใช่
acting นะแต่พอมาอย่างเงี้ยผมไม่กลัวละ
รู้สึกเฉยๆแล้วใช่ไหม
รู้สึกเฉยๆครับเออแต่จริงๆมัน เขาไม่ทำร้ายเราเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
สักนิดเดียวถ้าเราไม่ไปหาเรื่องเขา
อ่าใช่ครับอ่านี่นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเขา
อ๋อไม่รู้
คืนรูเหมือนเดิมนะครับ
อืม
กลับบ้าน นี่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 เอา
เขาจะรู้รู้เลยใช่ไหมครับ
อ่ารู้ครับรู้รู้ฮะรู้ฮะ อ่านี่กลับไปแล้วนะครับ
เอาแล้ว
แล้วบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย ไปต่อกัน
สุดยอดสุดยอด โทษครับพอดีว่าผมอยู่ที่ เออเขาเรียกว่าเป็นดอยครับแล้วอากาศแบบเย็นมากตอนนี้กี่องศาไม่มุ่งกี่องศานะ สิบเก้าองศาดู กูเหม็นปากตัวเองมัน <laughs> เหม็นที่ว่าโอเคคือผมจะบอกว่า วันเนี้ยที่เราได้เจอสัตว์น้อยนะมึงจะเป่าเล่นหน่อยมึงถ่ายกูดิบังมันมึงเป่าตามกูเลย
ก็กูลองดู
ก็คือวันเนี้ยมันเราซวยนิดหน่อยเพราะว่าฝนมันตกเราก็เลยได้เจอสัตว์น้อยก็เลยแบบว่าเอออยากเห็นเยอะกว่านี้พี่เจ้าโฉก็เลยว่าโอเคบ้านเขามีงูเดี๋ยวเขาจะเอาออกมาให้ดูแต่เห็นต้นคลิปไว้ว่าว่าผมเนี่ยแมลงแมงมุมตัวเท่านี้เท่านี้ผมแบบนี่นี่เลยแล้วนี่
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาโอ้โห
<laughs>
เล่นเป็นลูกโบลิ่งเลยขึ้นมืออย่างเงี้ยอุ้ย มาแล้ว
ไปไหนจะหนีไปไหน
ใจกูไม่ดีเลยพอกูเห็นกล่องกล่องงูพี่โจโฉเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะคิดดูดิ
ขำมันเลย
นี่คือเป็นหนึ่งในงูที่ผมเลี้ยงอยู่ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นงูพิษนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเข้าคราบก็เหมือนกับการขจัดพวกขี้ไคลหรือว่าพวก
อืม
เศษดินที่ติดอยู่ตามเกล็ดของเขาเนี่ยตัวเขาก็เลยจะเป็นสีซีดๆแบบนี้
อ๋อ
ลองให้ทายตัวนี้เป็นงูพิษหรือเปล่า
ถ้าผมถ้าแบบที่ผมเคยได้ยินมาถ้าเป็นแบบสีเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเป็นงูมีพิษ
อ่า ตัวนี้เนี่ยก็คืองูปล้องหวายก็คือเป็นงูพิษนั่นแหละแล้วก็พิษอันตรายมาก
ครับ เอามาเลยครับจัดเลย
<laughs> มันเป็นงูที่มีพิษอ่าระบบเดียวกับพวกงูจงอางกับงูเห่าอะไรแบบนี้
โอ้โห อ่างูที่เรารู้จักอะครับ
ใช่ งูพวกนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างคือ มันเป็นงูที่กินงูด้วยกันอย่างเดียวอ่า
อาหารเขาก็คืองูเหรอครับ
ใช่ใช่ครับอาหารของเขาก็คืองูคือพวกมันเนี่ยสามารถกินลูกงูเห่ากินลูกงูจงอางได้
ไส้เดือนอย่างนี้กินได้ไหมครับ
ไม่ครับคือมันจะกินงูอย่างเดียวเลยอาจอาจจะกินจิ้งเหลนด้วย
อืม อ่าจิ้งเหลนเพราะว่ามันคล้ายๆงูอยู่จิ้งเหลน
อ่าใช่ อ่าใช่ ใช่ครับแต่งูเข้าคราบเนี่ยคือเราไม่สามารถไว้ใจได้เลยก็คือยิ่งงู
อารมณ์อารมณ์เขาจะหงุดหงิดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับตาเขาจะมองเห็นไม่ค่อยชัด
อ๋อ
เวลาบางครั้งบางทีที่แบบว่าเราไปสัมผัสไปอะไรเงี้ยเขาอาจจะกัดเราได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าช่วงที่งูลอกคราบเนี่ยก็พยายามอย่าไปยุ่งกับเขาจริงๆแล้วพิษของเขาแรงมาก
อืม ก็ก็เสียชีวิตไอ้บางมึงเชื่อปะเนี่ยลอง
นะฮะ
เชื่อดิ
<laughs> เชื่อเหรอ
เชื่อดิ
กูไม่เชื่อนะแต่นี่คือจับไม่ได้เลยใช่ไหมครับช่วงนี้คือเขาตาเขามองไม่ค่อยเห็น
<laughs> อ่า พอสามารถที่จะจับได้อยู่เหมือนกันแต่ผมไม่แนะนำนะครับ
ผมอยากแตะตุแตะเฉยๆได้ไหมครับ
อ่าอ่าแค่แค่ปลายหางแล้วกันอ่ะ นี่นะครับ
อ๋อแต่ว่านิ่ม
ใช่ตัวจะนิ่ม
พี่โจเคยโดนงูชนิดนี้กัดไหมครับ
ๆไม่ครับแล้วก็หวังว่าจะไม่เคยด้วย <laughs>
ไม่ครับ <laughs> โอเคครับเรานี่เราอย่าไปกวนเขาเยอะเลยครับโอเคครับก็วันนี้ขอบคุณพี่โจโฉมากที่แบบมาให้ความรู้เพื่อนเพื่อนผมผมอะมีความรู้อยู่แล้วให้เพื่อนๆล้อเล่นครับล้อเล่นคือมาให้ความรู้ผมแล้วก็น้องๆในเพจก็สนุกมากที่แบบได้มาลองเดินป่าแต่ก็อย่างที่บอกข้างต้นว่าฝนมันตกก็เราไม่ได้เดินเข้าไปอะไรขนาดนั้นเราจะทำกับพี่โจโฉอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปแบบ
ครับ ยินดีครับ <laughs> เออ ใช่
cooking หาอาหารให้พี่โจโฉพูดฝากช่องก็ได้ครับ
ถ้าใครชอบแนวเดินป่าผจญภัยอยากรู้จักกับสัตว์มีพิษหรืออะไรแบบนี้ก็
อืม
สามารถติดตามช่องของผมได้ที่ชื่อช่องว่าโจโฉสุภวัฒน์เลยนะครับหรือว่าในเพจก็ได้นะครับ
โจโฉ ครับ ครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับรอชมคลิปต่อไปเลยครับโอเคครับขอบคุณครับนะครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ